โอ้ร้านนี้พี่น้องทั้งงูสิงแล้วก็ อันนี้ต่อนะว่าอย่างเนี้ยคือ
น้ำตาลรอด
โอ้พี่น้องเอ้ยอาหารธรรมชาติของชาวเมืองเซโปนพี่น้องเอ้ยมีงูสิงตัวหนึ่งครับ
ไหน
แต่ตัวมันน้อยเนาะ งูหัวนะ
พี่ช่อยหมูเลยหมูเป็ดไปหมู
งูก็มีพี่น้องเอ้ย งูสิงน้อยอันนี้
นะ สิบสาวพันสิบห้า
สามพันกีบว่าอันนี้ฮะโอ
เออชาวพันกีบ
้โดย สามพันกีบพี่น้อง
เลยเนี่ยดักแด้ เออ
พี่อันนี้มันอย่างก่อนนี่นะ
ดักแด้
ดักแด้โอ้ดักแด้เนาะอันนี้เป็นทอดกินเหรอวะ
เออก ล่องเฉลยเนี่ย
ดักแด้พี่น้องนี่
กล่องชิบ
กล่องละสิบพันกีบ
สองกล่องสิบห้าไม่ได้บอกนายอยู่เออ
กล่องประมาณสิบเจ็ดสิบแปดบาทพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่มดแดงผักกูดพี่น้องร้านนี้กันนะ อาหารธรรมชาติครับ ผักกูดได้หลายไหม ผักกูดผักขมผักหอมพี่น้องร้านนี้กันนะ
พักเด้อซื้อพักเด้อซื้อพักเด้อผักโบผักหอมผักกาดเด้อ ซื้อพักซื้อพัก แม่ไปค่ะแต่การลงก็ อย่าถ่ายได้ไหมค่ะ
สบายดี ผักสดขนาดเลยพี่น้องผักขมต้นหอมร้านนี้นะ
เอาเอาเชอันบัตรชีฝันเอาจงฝันตัวถึง
อู้ปลาพี่น้องทั้งปลาเก็ดปลาหนังครับแต่เป็นปลาหน้าหนูกับปลาสกาง
ห้าสิบ
แม่ค้านี่ขายของใดแม่ค้าสินะ
สามสิบ
สามสิบพันกีบวะสองตัวนี่วะ
บ้าตัวหนึ่งสามสิบ
เอาเนี่ยสะเอาสองตัวเลยอันนี้ปลาอย่างซื้อมาเถอะนะ
ฮะปลาห้อย
ปลาห้อยวะโอ้เอาสองตัวเลยแม่ค้า
เออ ต้องเคยไหมชาวพัด ทุ่งขาว เคยทง
ซื้อซื้อซื้อใส่ถุงกันเลยเอาสองถุงเลย อันนี้มียังอันนี้กระป๋อมวะ
เออปอม้
โอ กระป๋อมก็มีขายพี่น้องนี่อันนี้บทแทมที่แม่ค้าอันนี้คืออะไร
น่ะอะหลอกอ๋อทงสิบพัด
บทแทมที่
สิบพัด
สิบพันเนาะ
เออเอาก่อน
เอาแต่ปลา
นี่นะ
เอาแต่ปลา
แน่ไอ้หลอก ปลาเออตามอัน เนี่ยเปิดหนู เอามา ชาวพัด
ซื้อปลาไปให้กินพี่น้อง ปลาหน้าหนูปิ้งกินแซ่บมันเนาะปลาเนี่ยเนาะอันนี้ปลาสกางวะเนาะ
สิบพัน เออชาวพัด
นี่ซาฟันกีบปลาสกางพี่น้อง
เออ ปลาไหลจะปรังสิค่ะมันกุยจังน้ำมัน
ปลางามๆครับพี่น้องทั้งปลาสกางปลาหนังพี่น้องเลย มาขวดร้านนี้ ธรรมชาติของชาวเมืองเซโปน สักขนาดเลย
ไม่ยัง
ร้านนี้ครับทั้งผักสลัดทั้ง
เดี๋ยวหน่อย ไปเอาพักให้เราก่อน
ทั้งผักสลัดดอกกระเจียวครับร้านนี้นะ โอ้อาหารเช้าพี่น้องทอดไก่ด้วยเนาะ
โดยทอดไก่
ไก่ เค เอฟ ซี ป่ะ <laughs> อาหารกินสุกปิ้งย่างครับแล้วก็มีไข่ลูกเป็ด
ปลาน้อง กบซื้ออึ่งหน่อไม้บ่
ป้าอึ่งก็มีขายเนาะไหมค้าเนาะ
ขาย
อึ่งนี่ขายถุงใดไหมค้าอึ่งเนี่ย
ถุงสองห้า มีหกมีเจ็ดโตอ่ะ
โอ้อึ่งแค่โตนี่แม่ไข่วะ
แม่นไม่ไข่ลอก
อันนี้อึ่งยางเนาะ
อึ่งยางโดย้
โอ พี่น้องนี่อึ่งยางนี่เพิ่นขายถุงละสองห้าพันกีบ
ถุงสองห้าสองห้าโลนึงแสนห้าเอา
นี่นะนี่ กีบอยู่ที่ประมาณ
เอาเด้อหน่อไม้พักขยะค่าไทยซื้อซอย
ประมาณสี่สิบสามบาทพี่น้องประมาณนี้ เขาจะโตนี่ฮะ
มีหกโตเจ็ดโต
เอาเอาตัวหนึ่งโอเคเอาตัวหนึ่ง
เอาทงมาซ้อนเอา
สองห้าพันกีบเนาะ
โดย เอาจากสองทง
เอาคนเลยกินน้ำบ่
ขอบใจขอบใจ
กินน้ำบ่ ที่เข้ามือเสียปูนครับพี่น้องงามหลายครับมันจะมีสีเหลืองตัดนะ โดดเด่นดีครับ
น้องหน่อยนี่ได้ติ๋วมาเลย แสนหก สาวพันอันเนี้ย พ่อชูโอ้ยสาวพัน
พี่น้องครับเขียดน้อยครับเขียดน้อยแล้วก็มีพวกแมงกีนายครับร้านนี้นะ
ชื่อชอยนึกว่าผู้ถ่ายกะ
โอ้พี่น้องเขียด
ผู้ถ่ายก็ชื่อชอยนึกว่า
แมลงเนาะ
เออแม่
พอก็ได้ขายฮะ
ออกสิพันเบา
สิบพันกีบวะ
แม่
เอาเขียดน้อยสองกองก็ได้เอาแค่นี้
ค้าขายเด้ <laughs> ค้าขายเขาชู
ค่าค่าค่อยซื้อนะเจ้าต้องแกงสุกินได้
<laughs> เออเออแกงเขาจะเด้อ
<laughs> สบายดีสาวสวย
สบายดี
<laughs> มาขายมาจากบ้านใดแม่แม่ค้า
บ้านนาบอนี่แล้วเออ
นาบอเนาะ โอ้โดยโอ้บอกข้าวก็มีขายแม่นี่แม่
ขาย
ขายเนาะ
โนชิพัน
บแทนพี่ <laughs>
<laughs>
ครับบรรยากาศครับชาวลาวเพิ่นนั่งขายอาหารธรรมชาติเมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องเช้านี้พวกเขียดพวกเอ่ออึ่งหลายๆเด้
เนี่ยเขาขาย
ทั้งปลาทั้งอึ่งพริกกับข้าวกินอยู่หมู่บ้านกลางป่าธรรมชาติครับพี่น้องติดกับ ชาวลาวเขานะ ร้านขายปลากดครับร้านนี้ครับพี่น้อง ปลากดก็อีกพวงหนึ่งครับโดย เราพักกระโดนไว้เนาะ
แม่น
ขายกองก็ได้ไหมคะ
กองพันกีบมัดละพันกี้บ
โอ เอาไปแกงไส้ไส้อึ่งนะต้มไส้อึ่งนะ
โอ้ต้มสะอึ่งผักกระโดดห้องไม่ตี้เว้ยสองพัน
อาจารย์ละกองได้ไหมคะเด้อพักกระโดดกับฟักติ้วเนาะ
แม่น
แกงไส้ต้มอึ่งพี่น้อง
ต้มสะอึ่ง
สูตรทางเมืองเซโปนไอไปหาพันในนี้ ข้างไร้บรรยากาศครับ แม่ค้าอึ่งมีขายโลเท่าไหร่ก็
แสนหก
แสนหกเลยวะป้าพี่น้องเลยทั้งอึ่งเขาอึ่งยางครับพี่น้อง
ครบไปเลย
ขนาดเลยต้นเลยพี่น้องคือที่ฝนตกกันนะ ตรงนี้อึ่งหลายที่สวนนาเขต หลากหลายบรรยากาศพี่น้องอาหารธรรมชาติทั้งอึ่งทั้งไก่ทั้งเป็ดครับ มันขายในเซาของมูนี่นะ ร้านขายอึ่งครับขายเป็นโลก็มีขายเป็นถุงก็มีครับ ไก่บ้านครับ ร้านขายผักครับต้นหอมผักกาด ผักขมร้านนี้พี่น้อง อากาศธรรมชาติขนาดเลยพี่น้อง มาเที่ยวทางเซโปนนี่ผักสดโคตรหลายเลยแล้วก็มันมันงามนะครับ ข้าวสารมากล้วยซุกแล้วก็มีตัวอ้นตัวหนึ่งพี่น้อง อันนี้ขายตัวเท่าไหร่ไหมคะอ้นนะ
แสนห้า
แสนห้าเนาะโอ้ตัวพอดีตาแพงเนาะ ตัวแสนห้าพี่น้องนี่อ้นนะนะนี่ โอ้โหข้างหลายพี่น้องเอาไปเลี้ยงนะคือคักเนาะ อากาศคักหลายครับพี่น้องอาหารชาวลาวในช่วงหน้าร้อนครับเมื่อคืนนี้ฝนตกครับ กบเขียดและกับแหนงหน่อไม้ก็มีขายข้างหลายเลยพี่น้องเลย แหนงหน่อไม้ครับอันนี้หน่อไร่วะเนาะแหนงไร่
น้องไล่น้องบง
อ๋อโดยหน่อไร่
น้องไม่เผาอันเนี่ย
อ๋อโดย อ้นวะ
ตัวอด
ปิ้งอ้นเนาะ
แม่น
ทางขายปิ้งอ้นพี่น้องตัวใหญ่เลยนี่
ซอยแน่
ปิ้งอ้นไข่มดแดงครับนี่ครับ สุดยอดบรรยากาศครับ ของป่าหาธรรมชาติได้หลายครับ อันนี้มันเขียดน้อยครับพี่น้องอันนี้อะไร เขียดน้อยเขียดเตาเขียดทรายน้ำขวดน้ำเดียวเลยโดย
เขียดขาคำก็มีเขียดนาก็มี
เขียดขาคำ คนวางขายตามริมทางเลยพี่น้องอาหารการกินเลยนะครับ หมากน้ำนมแหนงหน่อไม้ดอกกระเจียวครับร้านนี้ครับกินแล้วก็แซ่บเลย แหนงหน่อไม้ครับพี่น้อง
โอเค
เอ๊ะนอแคมว่านี่เนาะ
อืม
นอแคมที่ว่าเคยไปกวาดเหรอวะ
โนเคเมื่ออันกวาดไปโทยนี่
อ๋อดู
โอเค
ครับเปิดบรรยากาศชาวลาวคนขายของกันนะครับ คักขนาดเลยพี่น้องหกโมงครึ่งไปหาเจ็ดโมงกำลังคัก ของขายเป็นตลาดเลยพี่น้องเลย